不用付钱了 ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วครับ 不用付钱了 ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วครับ 一位女孩跟一位男孩私奔了 หญิงสาวกับชายหนุ่มหนีไปครองรักกันตามลำพัง 一位女孩跟一位男孩私奔了 หญิงสาวกับชายหนุ่มหนีไปครองรักกันตามลำพัง 搭着出租车到了车站，要付钱时，司机回头跟他们说 ขึ้นรถแท็กซี่ไปที่สถานีขนส่ง ขณะที่จะจ่ายเงินค่ารถแท็กซี่นั้น คนขับหันหน้ากลับมาหาพวกเขาแล้วพูดว่า 搭着出租车到了车站，要付钱时，司机回头跟他们说 ขึ้นรถแท็กซี่ไปที่สถานีขนส่ง ขณะที่จะจ่ายเงินค่ารถแท็กซี่นั้น คนขับหันหน้ากลับมาหาพวกเขาแล้วพูดว่า 不用了，这位女孩的父亲已经把车钱付清了。ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ พ่อของหญิงสาวจ่ายค่ารถให้หมดแล้วครับ 不用了，这位女孩的父亲已经把车钱付清了。ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ พ่อของหญิงสาวจ่ายค่ารถให้หมดแล้วครับ。
ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ